เบิกเงินค่าคอมมิชชั่นใน TikTok สำหรับนายหน้า TikTok เข้าไปที่ TikTok ธรรมดาของเราเนาะ
คลอเคลียร์หรือว่าเอาใจหรือว่า
ไปเลือกโปรไฟล์ แล้วก็ไปที่ขีดสามขีดบนมุมขวานะคะ เลือกเครื่องมือผู้สร้าง ไปเลือกที่ TikTok Shop สำหรับ Creator อันนี้เรายังไม่เคยเบิกนะคะ ครั้งแรกอะ่ะ เราจะต้องใส่เลขที่บัญชีก่อน ไปแตะที่ค่าคอมมิชชั่น เลือกที่ถอนเงินค่ะ เลือกเพิ่มวิธีถอนเงินใหม่ค่ะ วิธีการถอนเงินนะ เขาจะมีให้เราเลือกอยู่สองอันเนาะ ก็คือการโอนเงินผ่านธนาคาร True Money ถ้าใครมี True Money ก็เลือกที่ True Money นะคะ อันนี้ของใจจะเลือกเป็นการโอนผ่านธนาคาร ป้อนรหัสสี่หลักให้เราที่ข้อความนะคะ เบอร์โทรที่เราลงทะเบียน กรอกไปเลยค่ะ เลือกถัดไป การกรอกข้อมูลเนี่ยค่ะ เราจะต้องตรวจสอบให้ดีนะว่าเราได้กรอกถูกต้อง เลือกที่ชื่อธนาคาร เลือกธนาคารที่เราต้องการเลยค่ะ หมายเลขธนาคาร ใส่อีเมลไปด้วยนะคะ กรอกข้อมูลเรียบร้อยเราเลือกส่งค่ะ แตะไปที่ถอนยอดเงินคงเหลือ เลือกถอนเงินตอนนี้ เลือกยืนยันเพื่อถอนเงิน เรียบร้อยแล้วค่ะ เลือกกลับ ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ ถอนไปแล้ว โอ้โห เข้ามาแล้ว เร็วมากๆเลย ถอนเงินค่าคอมมิชชั่นของนายหน้า TikTok มีเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ